รวยนะบ้านเนี้ยซันเฟอร์เยอะนะ
ไหนเอามันหลังใหญ่ๆสิเอามันที่มันมีคนอยู่นะ
อ๋ออัน อันนี้ยังเล็กอยู่ใช่ไหมได้จ้าเอาออนไลน์เลยป่ะ
เอาออนไลน์สิลูก
Okay.
เอาใหญ่ๆออนไลน์แบบร้อนๆเลยอ่ะแบบร้อนจัดๆอ่ะแบบนอนไม่ได้อะคืนเนี้ย
หลับออนไลน์ ได้ ไม่ต้องหลังใหญ่ก็ได้แค่มีคนเดียวเนี่ยแล้วพี่บึ้มปุ๊บ
แบบไหนก็ได้ขอแบบร้อนๆเลยอ่ะพี่ชอบร้อน
เราเข้าไปมุงกันแหละแต่ร้อนแน่
เออเนี่ยไปมุกแล้วโดนบอกอัดตายหมดเลยพี่ชอบอย่างนั้น
<laughs> ร้อนจี
นั่นมันทางของเรา
เพิ่มยอดเด่วก็เต็ม
<laughs> เพิ่มยอดดาวเดี๋ยวก็เต็มอ้าว มาไกลแล้วพี่ดาวมาไกลแล้ว เกินครึ่งแล้วดาวมาเกินครึ่งแล้วเอา <laughs> อันนี้พี่สุธรนี่แกรักการลุ้นเสื้อมากเลยจริง <laughs> ต้องมีเจ้าภาพมานะเจ้าภาพไม่มาบางทีเจ้าภาพแอบจะแอบดูอยู่ก็ได้นะแต่เขาไม่กดหรอก <laughs> ไม่ได้หยิ่งนะแต่นิ่งดูเชิง ปิดแอร์ครับร้อนแน่ๆกระตุกอีกแล้วกระตุกเหรอพี่อันนี้กระตุกอันนี้กระตุกอันนี้ผมเองผมก็ตุกเอง <laughs> เดี๋ยว เครือข่ายอินเทอร์เน็ตผมเดี๋ยวเฟรมขึ้นบ่อยๆตั้งแต่ตั้งแต่วันที่พายุเข้าอ่ะจำได้ไหมวันที่แบบนอนอยู่ดีตีสามแบบฝนตกอ่ะนั่นแหละผมเริ่ม drop frame ขึ้นตั้งแต่วันนั้นแหละฮะ ดื้อๆด่ามาก หรือจะไปแจ้งอัพโปรเน็ตนะเออหรือว่าเครื่องเน็ตผมอาจจะใกล้จะเสียก็ได้นะผมว่า แบบพอใช้งานแล้วแบบร้อนๆหนักๆแล้วอาจจะดื้อๆด่าๆนะ ไม่รู้นะพูดแบบคนไม่มีความรู้เลย แต่ผมว่ามีโอกาสเพราะเมื่อก่อนไม่ไม่เป็นไง
โอเคโอเค
เฮ้ยบ้านนี้ล้อมรั้วมาต้องรวยอ่ะ
กดวีบอกพี่เจมส์ด้วย บ้านนี้มีคนบ้านนี้มีคน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ผมได้ยิน
ใช่ใช่
ได้ยินมันพูดว่า
ได้ยินเปิดประตู เนี่ยว่ามันเปิดอยู่
เอาแจ๋ว
เอาดิกูรอแล้วกูรอแล้วมีบันไดเปล่ามีบันไดแปะปะล่ะ
มีมีมีผมมี
มีผมมีเยอะผมมีเยอะ
อ่า
บ้านเหล็กไฮนะป่ะพี่ฮัลโหล
บ้านเหล็กไฮนี่เลยเอาจัดมาดิรอแล้วพี่เปิดเลยพี่เปิดเลยพี่มาจริงเจ๋วเสมอ พี่เปิดเลยลูกเอ้ยบ้านมีคนก็จัดเลยรวยแล้วเนี่ยพี่เห็นแววรวยละ
ข้างล่างเป็นแหล่งไฮนะ
เออเราก็เพิ่มจากข้างบนไง แต่ต้องใช้บันไดนะ ไม่น่าจะมีใครมีบันไดฟังจากเสียงแล้ว
มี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 อ่ะ
มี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 
มีมีหมดแหละโถแค่ไม่ตอบเฉย
เฮ้ยเข้าได้เข้าได้ไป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 บันไดขึ้น
เข้าไปโลด
ขอแบบนินจานินจา
ร้อนนะร้อนนะเอาร้อนนะ
ไปไปไปเอาแบบร้อนๆบอลอยู่ไหนขึ้นเลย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 
แล้วป้อมปืนไปไหนอะ
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยววางที่นอนก่อน
เดี๋ยวหาประตูหน้าก่อน
นี่นี่ประตูหน้าอยู่
พี่เจมส์บ้านช่องหินก็มีอีกนะพี่เจมส์
ฝั่งนี้
บ้านเล็กไฮว่ะพี่ดูดิโคตรน่าบึ้มอ่ะ เอาปะหลังต่อไปเนี่ย
หลังเนี่ย มืดเลยวันนั้นมืดเลย
กระโดดลงไปเช็คดิ
ประตูอีกชั้นหนึ่ง
กระลาดกระลาด
บุ้ม อ๋อเจ้า
เราเล่นครับ
เออ
ไอ้เหี้ยคนอยู่คนอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
โอ้ย
งามประการ
ระเบิด
แตก
ตาย
เช็คให้
แตกหมด
ฉันบอกแล้วว่าฉันชอบไปมุงกันแล้วก็
ตาย มัน มันตายมันตายมันตาย
นั่นแหละค่ะดีค่ะนี่แหละมันต้องอย่างนี้ถึงจะร้อนดีค่ะแบบไปมุงกันแล้วก็โดนบ้องยัดตายหมดนี่แหละค่ะที่ต้องการเลย
ยอม ขอแก้วตาให้พี่
นี่ไม่หยุดร้องเพลงเดี๋ยวลูกไม่ได้เกี่ยวเลยนะจริง
นะ
เราร้องเพลงให้ทำให้พี่มีกำลังใจในการเล่นขึ้นเยอะมากจริงขอบคุณมากจริงนะ
อารมณ์ดีอะ
เราต้องไปมุงกันแล้วก็โดนบ้องยัดตายค่ะแบบนี้แหละที่ใฝ่ฝันเลย เลิศมากที่สุดครับคุณน้องไอ้แต๊กคุมอยู่ปะ
คุมอยู่คุมอยู่
อ่าเจ๋งเจ๋วลูกเจ๋งเจ๋วลูกเจ๋งเจ๋วเจ๋งเจ๋ว
ทำไมตัวเปล่าวิ่งขึ้นบ้านกันเต็มเลย
ธรรมดาน้องคนธรรมดาโลกไม่จำหรอก
รู้ว่าฉันกลัวจันจะลา
แต่แต๊กคุมอยู่ว่าพี่จะลงเบลละ
อ่าผมมีไอ้นี่อันเดียวเองอะ ลูกออกอะ
ตาย
เดี๋ยวถ้าเรานี่เราจะโดนยิงยัดขึ้นมานะเต็มตัวเลยอุ้ยข้างบนก็มีของนี่หว่า
ไปแล้ว
แป๊บนึงนึงเลือดเหลืออะไร ร้อยหกสิบยัดลูกหนึ่งปุ๊บพี่โดนสวนแน่ๆเลยแต่พี่พี่ก็มีลูกบ้องสวนกันเตรียมตัวนะ ยิงออกสวนกันมาระวัง
โบ๊ะโบ๊ะ ไม่มี
โอ้ยอยู่ขวาอยู่ขวา
ตายแล้วมั้งตายแล้วมั้งตายแล้วมั้งพี่ยิงยิงสองเมตรละ
ประตูขวา
แดกไม่หนึ่ง
ดังจับจับจับแล้วเมื่อกี้
แดก
ตายปะ
อ้าว <laughs> ผมยิงอัดตัวเองตาย
ไม่หมด
มันมีสองตัวมีสองตัวมีสองตัว อีกแต่อีกตัวหนึ่งตายแล้วนะ
ไอ้แดงเป็นนักสู้
หมดแล้วหมดแล้วไม่มี พี่เปิดประตู ในประตูในประตู
อ่ะรีบมาเสริมมาเดี๋ยวพี่จะตาย
เฮ้ย ตัวนอกตาย
สวยพี่สวย เมื่อกี้ซื้อแตกแป๊บเดียว
ดูไปเขา
มันตายมันตายมันตาย
เดี๋ยว แค่นั้นคุณ
ที่มีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง
โย ทุกวัน
โอ้
ข้างนอกมีคนมาสองห้าศูนย์
แค่อะไรอ่ะ
มีเพียงจังหวะหนึ่งไอ้แดง แตก
พิซซ่าเอ้ยมันกล้าตั้งชื่อแคนพิซซ่าเหรอวะ
เอ้า พิซซ่านี่เหรอวะ
เออมันตั้งแคมพิซซ่า
พิซซ่าปลอมยิบหายเอ้ย
เออเออนี่แหละไอ้นี่แหละ
เอามาดิเอาบ้านมาดิ
โอ้ว่าแล้ว
เจอได้ไง
พิซซ่าสาม
นี่บ้านมัน
มันกล้าตั้งชื่อก้าวไก่แคนเราอ่ะนี่เนี่ยเราตั้งชื่อแคนไม่ได้ต้องตั้งเปลี่ยนชื่อแคนแบบชนบทเป็ดเพราะไอ้พวกนี้มันมีเรื่องมันอยากมีเรื่องไอ้แคนพิซซ่าปะโถ
เก้าอ่ะพวกมึงอ่ะ
ไอ้พวกพิซซ่าปลอม
เฮ้ยข้างนอกมาสองตัว ตายหนึ่ง ทิศสองห้าศูนย์หลังกำแพง
เดี๋ยวเอาไป เติมด้วย
บิวอยู่ไหนอะลูก
ปอนปอนอยู่ข้างในบ้านกันนะ
โอ้มันเก็บของเพื่อนไปแล้วว่ะ
อันนี้บิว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 
ชุดลันซ้ายนู่นกับหลังกำแพงบ้านนู่นนู่น
พี่ยิงบิวนะบิวซื้อนะ
ตั้งโคบตัวเองไว้ก่อนพี่ต้น
มีแต่เสื้อรุ่นเก่าตัวเดียวรุ่นสีอะไรครับพี่สีเขียวใช่ไหม นี่นี่รุ่นล่าสุดเป็นอย่างนี้ฮะนี่เดี๋ยวที่ผมใส่อยู่เลยเนี่ยอ่าสวยนะมีปกด้วย
สองนะสอง โหดได้ไข่วะ
พี่มันของแท้ว่ะ
ของแท้ดิ
พี่เจมในเตาพี่เจม
โอ้ยซันเฟอร์สองหมื่นสี่
พี่เจม เอ็ม สอง เอ็ม สอง สองกระบอก
ไอ้กูตกใจบ่อยแจ็คมึงล้อเป็นไก่เลย เอ็ม สอง เลิกลักเลยเมื่อกี้ดิ โอ้ยนี่ลูกบ้องโอ้ยลูกหายโอ้ยลูกลูกไฟเยอะอยู่นะของเยอะอยู่ของเยอะอยู่ดูดิ โอ้ย เอ็ม สอง ค่ะพีโฟ
โอ้ย โอ้ยผมโดนช่วยด้วย
ไป ขึ้นไปกู
อ่า
ผมโดนผมโดนผมโดน
ให้ปอนห้าเก็บเราขึ้นไปคุมดีกว่าปะ
ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ตรงผมเลย
เอ้ยผมจุดไม่เต็มนี่หว่า
ตาย แม่งย่องขึ้นมามันจะฟันผม
เมื่อกี้เราได้เหล็กแสนกว่า
ดีมาก
ดีมากอย่าบอกว่าเอา เอ็ม สอง ไปย่อยเพื่อเอาเหล็กนะ
ได้มานิดเดียวเองไม่คุ้มเลย
ใช่เนี่ย
เฮ้ยของเยอะไว้เนี่ย ของคอมมันนั้นเต็มเลยไปไหนมาวะ มันย่องมาจะเอามีดฟันผมเลยดีหันไปเจอพอดี
เราก็เลยเอาแขนรับไว้ ใช่ไหมเรามีหลวงปู่เลยนะหลวงปู่เลยนะที่ที่มันฟันแบบวันนั้นพี่เห็นมันฟันสปาร์ต้ามาใส่เราเราง้างแขนรับไว้
อ๋อ
จึ๊ก
เข้าใจแล้ว
ใครเห็นก็คิดว่าขาด
ทึบใช่ไหมอันนี้พี่ต้น
ไม่ขาดใช่ไหม
โอ้โห
ไม่เหลือ
สองคนนั้นเขาคุยอะไรกันวะ เราเล่นมุกไม่ได้
เฮ้ยในบ้านในบ้าน
ในบ้านหรือข้างบน
บ้านบ้าน
ข้างบนข้างบนข้างบน
ปล่อยไม่ได้ไงนะข้างนอกเนี่ยปล่อยไม่ได้ไงน่ะ
ข้างนอกคุมคนเดียวโดนไล่ยิงอยู่เมื่อกี้
อยู่ข้างบนตัวข้างบนลงมา
แตกแตก
มันเข้าไปได้ยังไงข้างบน
คุณน่ะปล่อยกันมา
มันมันออกประตู
เอาตายทำไมตายอ่ะปอนฮะ
ผมผมผมไม่ตายข้างหลัง
เอาไม่ใช่ดีกว่า อันนี้ใครขึ้นบ้าน
อ๋อมันเข้าอีกทางนึง
พี่พี่ออกกันนะ
เดี๋ยวผมขึ้นก่อนให้
ครบครบไปผมคนนึงนะผมไปจะจะลงไปเก็บของ
Yeah, nice eight man retards. You're
เนี่ยข้างใต้มีตัวนึง
Dog shit.
พี่จะหอไปโฮมแล้วลูก
พี่มันตามตูดผมมาตัวนึง
ใครวะเนี่ย
โอ้ยชุดเต็มชุดเต็มข้างนอก
ข้างนอกไหนอะ
ข้างนอกตรงหอคอยที่ผมอยู่ตอนแรก
เอ้ยหิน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 
พี่ฉีกออกนะพี่ฉีกออกนะ
ตายตายต้องหินชุดเต้นตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมล้มผมล้ม ทางขึ้นบ้านหน้าประตูใหญ่บ้านมัน
พี่วิ่งฉีกออกละ
เยอะจังวะ ในแต่อยู่ในในขอบบ้านนะในรั้วบ้านนะผมตายในรั้ว
เออ เยอะมากเลยว่ะ
โอเคโอเคดูคนละทางเลย
บ้าน
ยุงอะยุงบ้านพี่เยอะมากเลยคันที่หายแล้วเนี่ย
ตาย โอ้แม่งวิ่งมาเติมกันอีกแล้ว
พี่ชุดรังไซส์ขอนะพี่จะโฮกลับบ้านนะ
ยิงให้หน่อยตามตามหลังผมมาตัวหนึ่ง
ไม่ทันละ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
อีกยี่สิบเอ็ดวิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บของเดี๋ยวไปเก็บของ
พี่รอโฮกลับบ้านนะลูกของพี่เยอะมาก ขอกลับบ้านก่อน
ครบให้
อ้าวแล้วซันเฟอร์ในตัวพี่มันหายไปไหนวะพี่ว่าพี่มีซันเฟอร์สองหมื่นสี่นะใครเอาไปวะเนี่ย
หน่อยนะ
ใครยิงธนูอะ
ใครเป็นคนเก็บซันเฟอร์ไปพี่
เนี่ยเนี่ยข้างบ้านเนี่ย
เสื้อช่องนี้แจก top ดาวอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สี่ครับผมนะเสื้อรุ่นนี้รุ่นล่าสุดผมใส่อยู่นะครับแจกคนที่ส่งดาวเยอะที่สุดของเดือนนะต่อเดือนมันจะเก็บสะสมยอดดาวให้เราเรื่อยๆนะครับเวลาเราส่งส่งวันนี้สิบดาวพรุ่งนี้สิบดาวสิ้นเดือนมันก็จะเป็นยี่สิบดาวอ่ะทีนี้ถ้าใครส่งแบบทุกวันทุกวันเนี่ยเยอะๆเยอะๆมันก็จะไปรวมยอดให้เนี่ยในสิ้นเดือนถ้าใครอยู่สูงสุดสี่อันดับบนสุดผมส่งเสื้อให้เลยนะครับทักแฟนเพจมาเอาเสื้อ